เก่งมากดวินขึ้นมาเลยลูก ตึงตึงตึง ตึงน้องวินเพื่อนแยกแถวแล้วลูก เอาท่าสอง เปลี่ยนบอกเพื่อนน่ะบนกลางล่าง บนกลางล่าง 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 ท่าสาม ท่าสาม ตึงตึงตึง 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 ตึงตึงตึงรวมแถวน้องปิ่นจัง เอาเลยค่ะหมุนเลยตึงตึงตึง เดินไปเลยลูกตึงตึงตึง ตึงตึงตึง